ครับ สำหรับ ปลาตะเพียนครับ ว่าสิเอาปลาจีนขึ้นมาให้เบิ่งปลาตะเพียนซุมนี้มันขี่มึนครับ
มันสุดรวด
เออมันสุรวดมันกินเมื่อก่อนครับสำหรับ อ่าเซียนสปิว บ่ควรพลาดคือกันครับ ครับตะเพียนก็หลายครับ ครับปลานิ่นบ่ทันได้กินเพราะว่าเฮาบ่ทัน อ่าเฮาบ่ทันได้เอาเหยื่อชั้นเทพมา มาตีครับเทพใส่เดือนครับเทพใส่เดือนเฮาบ่ทันเอามาครับ อันนี้เฮาก็สิมอบให้สร้าง อ่าผู้เพิ่นเฮ็ดมนต์ดกอยู่นี่แหละครับ ไปเฮ็ดกินครับ นี่ครับ เอาสิเอาให้สร้างนี่ครับ เอ่อแต่ว่าป่าหนังเฮาปล่อยขึ้น ไว้ให้พี่น้อง อ่าเฮา อ่านักกีฬาตกปลาได้มาอาดได้ครับเด้ออ่าอ่า อ่าเอา ที่ท้ายถ้าไม่เบิ่งครับ นี่ปลาปลาตะเพียนมันมันกินก่อน อ่ะ